Alright, alright, alright. Okay, okay, สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้น้องแอนพาทุกคนมาดูข่าว มาดูวัวญี่ปุ่นนะคะเนี่ย วากิว น่าจะเป็นวากิวค่ะ ดูบรรยากาศรอบนอกนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้านะคะ อยู่ที่อะไรนะ
あ、森での
ทาคามุริเดงโนะซึกิ
うん。
ที่จังหวัดคุมะมงนะคะ อยู่ใกล้ๆทาวน์โฮมที่น้องแอนพักนะคะ เพิ่งจะออกมาจากทาวน์โฮมเมื่อกี้นี้ ก็เลยพากันแวะมาดูวัวที่จังหวัดคุมะมง <laughs> คุมะมงไม่ใช่มาดูหมี <laughs> หมีคุมะมง
ไม่มี ไม่มี
<laughs> หมีอยู่ในภูเขา <laughs> มาดูข่าวกันเนาะ อากาศตอนนี้กำลังเย็นหนาวเลยค่ะ โอ้ย ลมเย็น <laughs> กี่องศาดีนี่เชีย คิดถึงอีสานละ
Z
ฮะเจ็ดองศา
Z うん。
ว้าว
あ、でもは寒い。うわ。
วิวข้างหลังก็สวย วิวมาเที่ยวกันนะคะ ถ้าใครมีโอกาส บรรยากาศสุดยอดค่ะ ฟิน เห็นอยู่ในกล้องอาจจะไม่ชัดเท่าให้เรามาเห็นด้วยตาของเราเองเนาะ รอหน่อย รอหน่อย เฮ้ย ในที่สุดฉันก็มาเห็นเธอแล้ว วากิว น่าจะพันธุ์นี้น่าจะวากิวนะคะ โอ้ ตัวเมีย สวย ไฮ ไฮ <laughs> เอาใจเย็นๆ <laughs> สวย ตัวใหญ่มากนะเนี่ย ไม่น่าล่ะ เนื้อเขาถึง อ่า ยูมิ มีชื่อเสียง ตัวนั้นอีกหนึ่งตัวนะคะเนาะ ไปดูตัวนั้นค่ะ ชัดเจนนะไหม
あ、そう。
ที่ญี่ปุ่นวัวมีเขา <laughs> นึกว่านึกว่าเขาจะทำเขา เหมือนบ้านเรา ไฮไฮไฮ โอ้กินหญ้าแต่เช้าเลยค่ะ พี่ฮารีบอกว่า เดินอีกค่ะเดินเดินเดินออกกำลังกายตอนเช้า <laughs> สามวันนี้เดินเยอะมาก นี่ค่ะวิว มีวัวอยู่ข้างหลัง
No.
เอ๊เงยหน้าขึ้นหน่อย <laughs> วากิวญี่ปุ่นนะคะ ตรงโน้นสองตัว เดินมาเมื่อกี้สองตัวข้างๆ โอ้สวยมาก มารับออกซิเจนตอนเช้าค่ะ มารับออกซิเจนตอนเช้า บรรยากาศดีมากค่ะตอนนี้เจ็ดองศา ที่จังหวัดที่นี่จังหวัดคุมาโมโตะ คุมามงนะคะ ธรรมชาติบำบัด <laughs> อยู่แต่ในในห้อง <laughs> อยู่แต่ในห้องเล็กๆห้องเช่าเล็กๆ ออกมาสูดบรรยากาศ ธรรมชาติ ต่างจังหวัดบ้านนอก
No.
บ้านนอกนะอิระกะนะ ชนบทนะคะ พามาสูดบรรยากาศชนบท มาดูข่าว คิดว่าพี่ฮาริคิดว่าเอ็นจังคิดถึงอีสานใช่ไหมคิดถึงบ้านก็เลยพามา <laughs> พามาดู พามาดูวัวนะคะ
うん。
<laughs> บรรยากาศ คิดถึงทุ่งไร่ทุ่งนาที่บ้านเลยค่ะนี่ คิดถึงวัวที่บ้าน <laughs> แต่พามาดูวากิวนะคะนี่ วากิวหรือแวงกัสก็ไม่รู้วากิวก็น่ะ
うん、わきよ。
วากิวนะคะนี่ เฮ้
こんにちは。
คอนนิจิวะวากิว โอไฮโอ คุซาโอชิกะ เอ้ยไม่พูดด้วยเลย คุซาโอชิกะ
しよ、美味しいですよ。
โอ้ เสียงเคี้ยว ใช่ชินแล้วไหม
写真だよ。
ก็เลย
ねえ。
ให้ ให้ คนิจิวะนี่ไงคนิจิวะ โอ้ number มี
うん。
สุดด้วย โอ้ หูเล็ก
うん。
หูเล็กๆตัวใหญ่
うんで、
ท้องใหญ่ โอ้ ไม่น่านะ ไขมันเยอะ ดูขนเขา อืม กันหนาวได้แล้วเนี่ย หนาวไหม สมุยเดสกะ
ไม่หนาว
ไม่หนาวอะ
うん。
ถามวัวเนี่ยเสือพูดนะคะ ไม่หนาว มีความสุขค่ะ ดูอย่างนี้ พอดูวัวเสร็จแล้วนะคะ เดินขึ้นมานิดนึงก็จะมีต้นไม้ใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ ไปเข้าไปดูข้างใน ต้นสนที่ใหญ่ กี่ กี่ปีแล้วนะ
ร้อย
ฮะ
ร้อยสามสิบอ่ะ
ร้อยสามสิบปี
อืม
โอ้สุโกยเด็กไอ
綺麗。
โอ้ใหญ่มากกิ่งก้านสาขา ต้นธรรมดานะคะ นี่ นี่เขาจะสูง สูงยาวอย่างนี้นะคะเนี่ย อันนี้ก็ไม่ต่ำกว่าสามสิบปีนะคะเนี่ย ต้นใหญ่อย่างเงี้ย นี่เขาจะไว้ตัดขายเนาะ พืชเศรษฐกิจของญี่ปุ่นค่ะ นั่น ข้างใน นี่ไปดู ดูต้นนี้ค่ะ จะคล้ายๆเราเวลาเราเหมือนมือโชว์ขึ้นมาอย่างงี้ ไป ใหญ่มาก นี่ค่ะ นี่จะเป็นเหมือนรูป รูปนิ้วมือ รูปมือเราเงี้ย ทำอย่างเงี้ยค่ะ สกอย โอ้ กิ่งก้านสาขา โอ้
リンはね、
ไหนนี่ลิงมี เฮ้ย ดูมาจากตรงนั้นใช่ไหม นี่มานี่มานี่ มานี่ นี่ค่ะ เหมือนจะผุจะพัง เหมือนจะตายนะคะ แต่ก็มานี่ มาลงดินอีกรอบนึงนะคะ นี่ นี่ มาลงดินก็มีรากขึ้นมาอีกค่ะ นี่ มีรากขึ้นมาอีกต้นเดียวกันนะคะนี่ ต้นนู้นงัว อันนี้ ตัวนี้ไทเกอร์ พิชินยะ
なんだか。
ไอ้ทุ่งหญ้าค่ะ นี่ค่ะ ต้นไม้ใหญ่ไปดูมาเมื่อกี้นี่ค่ะ นี่ปุ่ม มองนี้เหมือนจะต้นเล็ก แต่ว่าเขาเกิดอยู่บนร่องน้ำนะคะ ข้างล่างร่อง ร่องนะ ร่องภูเขา แต่พอเข้าไปข้างในต้นใหญ่มาก สูงมากค่ะ ไป กลับบ้าน กลับ กลับรถเราไปเที่ยวต่อนะคะ ให้ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาตาเน่